สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราจะมาอ่านหนังสือเรียนในรายวิชาพื้นฐานภาษาไทย ชุดภาษาเพื่อชีวิต ภาษาพาที ในระดับชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่งกันนะคะ บทที่ห้า ไปโรงเรียน รู้จักคำนำเรื่อง เข้า เข้า หิ้ว หิ้ว เรียน เรียน ปิ่นโต ปิ่นโต กระเป๋า กระเป๋า โรงเรียน โรงเรียน หน้า หน้า หนังสือ หนังสือ โบกมือ โบกมือ ต่อ ต่อ น้อย น้อย ส่งเสียง ส่งเสียง เอิ๊กเอิ๊ก เอิ๊กเอิ๊ก ไปโรงเรียน ภูผาเดินหน้า ใบโบกใบบัวเดินตาม ใบโบกหิ้วปิ่นโต ส่งเสียงร้องเอิ๊กเอิ๊ก กระดึงดังโป๊กเป๊ก ใบบัวหิ้วกระเป๋า ส่งเสียงร้องแอ๊กแอ๊ก กระพรวนดังกรุงกริ๋ง ภูผาพาใบโบกใบบัวไปโรงเรียน พอถึงโรงเรียนลูกช้าง ใบโบกยื่นปิ่นโตให้ภูผา ใบบัวยื่นกระเป๋าให้ภูผา ช้างน้อยโบกหูให้ภูผา ภูผาโบกมือให้ช้างน้อย ช้างน้อยเดินเข้าโรงเรียนลูกช้าง ภูผาเดินต่อไปที่โรงเรียนของภูผาไปเรียนหนังสือ อ่านคล่องร้องเล่น ลากันไปโรงเรียน ภูผาเดินหน้า ช้างน้อยตามหลัง น่ารักน่าชัง จะไปโรงเรียน ช้างหิ้วปิ่นโต กระเป๋าเครื่องเขียน มาถึงโรงเรียน โบกมือลากัน จบไปแล้วนะคะสำหรับบทที่ห้า เด็กๆอย่าลืมทบทวนบทเรียนกันด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่ในบทต่อไปนะคะ สวัสดีค่ะ